สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วง 3 โมง 4 โมงแลงครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศหลังเวที แคบแฮงพี่น้อง แคบส่ำอยู่หมอชิต 2 ละ อันนี้อาจสิแคบกว่าก็บอกบ่ถืก หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้แหย่กันอยู่พี่น้อง
จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ รอแล้วรอเล่า เพราะฉะนั้นขออนุเคราะห์ ขอความร่วมมือด้วย ท่านใดรู้ว่าท่านจะจอดอยู่นะ ตรงด้านหลังอุโบสถนะครับ ทางขึ้นศาลาคู่หอกองหอระฆังเก่านั่นน่ะนะ ช่วยไปขยับด้วย จะขอขอบพระคุณ
100 บาท จ่ายตังค์ด้วย
เพราะว่าเห็นใจนะครับ เวลาท่านไปที่อื่นแล้วมีคน
ผู้ละ 50 บาทพอ
นะ
กันหนาบ่
ไม่ได้เช่นเดียว
กันหนาบ่
แต่ก็ฉะนั้นแต่มาถึงคนที่เขาได้โดนกีดขวางนะ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วย สละเวลาของท่านสักหน่อยนะ ไปขยับเขานะ ผอผึ้ง กไก่ 2391 นครปฐม รถสีชมพูนะ ท่านใดอยู่ตรงไหนครับ ทำอะไรอยู่ไม่ทราบ ช่วยกรุณาสละเวลาอันมีค่า
นี่คือบรรยากาศหลังเวที อันนั้นก็แม่นแม่น้ำนี่ครับ ข้างหลัง แม่น้ำท่าจีนนะ ชื่อว่าแม่น้ำท่าจีน
ทองปาน
แม่น้ำท่าจีน รถครัวเฮาอยู่นี่พี่น้อง ติดกับห้องน้ำพอดี
บริจาคละ 300 บาทนะ สมทบทุนสร้างอุโบสถหลวงพ่อปู่วัดโพกลาง ขอกราบอนุโมทนาสาธุ ได้รับสายทานศรัทธาจากคุณนะ นิพิพัฒน์นะฮะ
โอ้น กับข้าวมา ฮะ
ข้าวแล้วบ่
บ่เลย ยังบ่ได้กิน กินมื้อ กิน โอ้ กินได้ กินในวังเช้านี่
มื้อนี้เราสิกินหลายอยู่เด้เบน เพราะว่าเราใช้แรงงานหลายมื้อนี้
งานเบิดมื้อนี่
500 กว่าเม็ดได้
เกือบโล
แม่น
จักเที่ยววันนี้ติ
ให้มันขนนี่ก็คือสี่เที่ยวละมัน
2 โล
ไปกลับลองเบิ่งก็ได้ตัว
เออ 1,000 บาท ได้รับสายทานศรัทธาจากนายดำรงนะ หรือว่า
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง
ปุ๊กมณีพร
กับอีกหนึ่งก็คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ที่แรกก็ใส่หม้อนะ ที่นี่คือใส่หม้อ แม่ครัวเฮา
อันฝากถึงพ่อพญาแล้วนะจ้ะ
ฝากว่า
อันมื้อใดพ่อพญาเลี้ยงไอติมอีกเอิ้นแฮงๆนะ
เออ
เพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ยินเลยไปบ่ทัน พ่อพญาเลยเซาเลี้ยงก่อน
<laughs>
มื้อใดพ่อพญาเลี้ยงเอิ้นแฮงๆนะ ลั่นระฆังดังๆนะพ่อ
เออ
อ้าว บรรเลง
โอ้ย หม้อหอมวันนี้แหละพี่น้อง มันหอม
ยายหนึ่งแล้วนำหากินหันแล้วยางมา
นำหากิน ว่าคือหอมแต่ว่าติ
อ้าว เสร็จแล้วหน่อไม้ส้ม
ทำอะไรกินวะติ
แต่ติดมือก็ออกยากเลยเนาะพ่อ
เฮ้ย ลองเบิ่งกันเลยตัว น้ำจังสิมีปลาบ่
บ่มีหรอกค่ะ เบิ่งแม่มันเป็นปลา
เนาะ โอ้ หันมีก็สิอยู่ยากละ ไป ไป ถอยเฮา ถอยเฮา ว่าได้บ่ มันพากันลงเข้ามาว่า ถอยหนี ถอยหนี ถอยหนี
การทำบุญเราไม่ได้แข่งกันนะฮะ แข่งเรือแข่งพายยังพอแข่งกันได้ แต่บุญกุศลเนี่ย ไม่ว่าท่านจะทำ 10 บาท 20 บาท 100 บาท 200 บาท ก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน บางท่านเขามีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ทำได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แต่บางท่านเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน บางท่านเป็นกรรมกร เราสละทรัพย์อันมีค่ากว่าจะได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานนะ ท่านมาทำ 50 บาท 100 บาท 200 บาท 500 บาท 1,000 บาทนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
มื้อนี้งานฟรีเด้พี่น้อง งานฟรี งานฟรี รับคนแค่เต็มนี่พอพี่น้อง ผู้ใดมาช้า เสียใจนำพี่น้อง ต้องมาแต่เว็นๆ ต้องมาแต่ก่อนหมู่ เพราะว่าสถานที่เฮามันมีส่ำนี้พี่น้อง หันไปก็แม่นรถแล่นน่ะ ทางรถน่ะ สถานที่มีส่ำนี้
เงินทองนะ มีรถฟ้าแก้ว
ว่ามาแต่เว็นเด้อพี่น้องเด้อ
นะ เวลาถึงเวลา
วันนี้งานฟรีสถานที่จำกัดด้วย สถานที่จำกัดเอาแค่ รับคนแค่ฮอดหนทางนั่น รถแล่นนี่พี่น้อง หลังจากนั้นคือเซารับเกินอัตราวันเถาะ
แล้วบ่อยหายอย่างซั่นล่ะ
บ่พากันไปตึกแหบ่
บ่ได้ไปครับ
พี่
เอาไปแม่พ่อเนี่ย
เป็นตาหลายอยู่นี่
นี่บ่ได้ใส่มันเดียวเดียว เอาไปเที่ยวเลย โอ้ น้ำมันลึก
ผู้เรามาสมัครอยู่ป่ากล้วยบ่
แม่น
เออ รับแล้ว
งานเก่าตั้งแต่
พี่ โอ้ เราหอบผ้ามาอย่างดี เด้ <laughs> เลิกคักกันบ่ เลิกคักเล่นบ่
อะไรครับ
น้ำเลิกคักบ่
โอ้ น้ำ
เขาเอิ้นแม่น้ำท่าจีนบ่
แม่น้ำท่าจีนมันก็ลึกอยู่นี่
เนาะ
ว่าเรื่องจะเลี้ยไงมัน
เอาพม่าคือข้ามมาได้ซั่น ช่วงมาตีกับไทยนะ
ลอยข้ามหรอมะ
<laughs> โอ้ เก่งเสียดิ
เขาสามารถเอาหลาย
แม่นแม่นแม่น
อันเป็นเฮานี่ข้ามบ่ได้ดอก
บ่แล้ว
โอ้ย จ้างลอยข้ามไปฝั่งพุ้นน่ะ
โอ้ บ่ดอก มันหันสีน้ำนี่บ่
บ่เอาเลย
แต่กี้น้ำมันสิสาดกว่านี้มั้ง ครับ นี่บ่เป็นสิ
โอ้ ก็บ่ว่ามันก็ตายแล้ว
เออ
ใกล้ๆ เป็นกิโลมั้งน่ะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งก็ได้ตัว
โอ้ งาม
คือจั่งน้ำโขงเฮาเหลียวเบิ่งจ้อมๆ มันแต่ว่าลอยลงเบิ่งเปียงมัน
ครับ
เนี่ย ขึ้นไปได้บ่
ได้ ขึ้นไปมาเลย
นี่
ขึ้นไปทางนี้ล่ะ
ไปเบิ่งจักคราวก่อน มา สิพาขึ้นมาเบิ่งมุมสูงพี่น้อง นี่คือวัดโกรกกราก
568 นะ
โอ้ มันได้หลายชั้นเติบ
ให้ท่านชื่นใจได้เลยว่าคณะกรรมการทุกคนยินดีน้อยครับ
พุ้นน่ะพี่น้อง มุมสูง โอ้ ย่างขึ้นมาก็เมื่อยเติบ นี่คือแม่น้ำท่าจีน
ครับ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ ท่านที่จุดประทัดเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมนะ ก่อนจะจุดต้องจุดธูปบอกหลวงพ่อปู่ ท่านบนบานแล้วได้สัมฤทธิ์ผลก็มาจุดประทัดแก้บน อย่าลืมนะครับ ต้องจุดธูปบอกหลวงพ่อปู่ด้วย บนหลวงพ่อปู่ หลวงปู่กับ อดีตเจ้าอาวาสนะ แล้วสัมฤทธิ์ผล ท่านต้องมาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวเล่า
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ
ไม่มีติดค้างกันอีกต่อไป
อย่าลืมกดไลค์กดซับ
และต่อจากนี้
ช่องพ่อพญาอาทิตย์
ขอพรหลวงพ่อปู่ให้ท่านและครอบครัว
ไปแล้วครับ
จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะ อนุโมทนาสาธุ